ก็เดินสำรวจต่อไปนะเพื่อนๆตามโขดหินนะ หน้าฝนก็จะมีนะครับปูแป้งปูขนปูหิน นะมีอึ่งมีอ่างมีกบนะ ปลาก็จะมีพวกปลากั้ง นะครับกบภูเขา มีสมุนไพรต่างๆเนาะ ก็พากันเดินสำรวจนะครับตามป่าเขาลำเนาไพรวันนี้ก็พามาเดินป่าเดินเขานะเพื่อนๆนะครับตามโขดหินช่วงหน้าฝนก็จะมีเป็นลำคลองมีน้ำตกไหลผ่านนะครับเป็นน้ำตกเป็นคลองน้ำนะ ก็ไม่ได้สวยนะครับก็จะมีพื้นที่สวยก็จะมีอีกเยอะนะ อันนี้ก็จะเป็นป่าดิบชื้นนะป่าดิบเขาเนาะ มีสมุนไพร หน้าผาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพื่อนๆส่วนมากก็จะเป็นนะครับก้อนหินวางเรียงรายนะครับพามาสำรวจป่าก็เป็นที่ ครับเดินป่าเดินเขาของนายพรานที่มาหาสัตว์ป่านะ หรือว่าพวกหาของป่าเนาะชาวบ้านก็จะมาหาของป่าแล้วก็มาท่องเที่ยว นะครับเส้นทางศึกษาป่าธรรมชาติ นะครับมาชมหน้าผาหินถ้ำต่างๆเนาะดอกไม้นะครับตอนยามหน้าฝนก็จะมี เกิดขึ้นมากมายนะเพื่อนๆอันนี้ก็ได้พามาสำรวจนะดู นะครับหินนะช่วงนี้ยังไม่มีน้ำนะถ้ามีน้ำก็จะสวยงามน้ำก็จะไหลผ่านเป็นน้ำตก ไหลลงมาให้เราได้ชมกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเดินต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผาเนาะเดี๋ยวผมไปสำรวจดูนะว่ามีอะไรบ้างนะ ก็จะเป็นเพิงหินธรรมดานะ ข้างบนจะเป็นกระแตไต่ไม้เนาะ ก็หลบฝนหลบแดดได้นะเพื่อนๆก็จะเป็นก้อนหินนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็จะเป็นเพิงหินธรรมดานะตัวนี้ไม่มีถ้ำเนาะ เดี๋ยวถ้ำจะไปข้างบนนะจะมีถ้ำนะ เป็นถ้ำไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะ เดินไปข้างบนตรงนี้นะ ก็จะเป็นถ้ำเป็นอะไรนะเพื่อนๆ หน้าฝนก็จะมีนะครับน้ำตกไหลลงมาเนาะ ก็น้ำตกก็พอดูได้นะสวยงามอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำเนาะ เป็นบ่อน้ำนะครับ เนาะเป็นแอ่งน้ำนะเป็นโขดหิน ข้างบนก็จะเป็นรอยหินย่างหินแตกนะ มาสำรวจป่าสำรวจเขาเนาะ อันนี้น้ำนะครับ เดินขึ้นไปอีกข้างบนนะครับ จะมีสมุนไพรต่างๆเนาะ เป็นหน้าผานะครับเป็นผาหิน เป็นน้ำตกไหลช่วงหน้าฝนนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นม้ากระทืบลงเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นชะง่อนผาหินนะ ไม่ใช่ถ้ำนะ เนี่ย ชะง่อนผาหินข้างบนก็จะเป็นรอยหินแตกนะ ครับเป็นรอยหินแยกหินแตกเกิดตามธรรมชาติ นะครับ ช่วงนี้ก็จะเดินยากหน่อยนะเพราะว่าหินแหลม พาสำรวจต่อไป เนี่ยตรงนี้ ก็จะไหลลงมาตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้นะครับไหลลงมาตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ มันก็จะไหลลงมาที่ผมสำรวจมาเมื่อกี้นะครับ ที่ผมลงไป เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้หรือเปล่า โอ้ น่าจะเป็นตรงนี้นะเนี่ย มันจะไหลลงมาตรงนี้นะครับนะ ข้างล่างก็จะเป็นนะครับลำคลอง เป็นลำคลองนะ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีน้ำนะฝนไม่ตก ตรงนี้ภูป่านะครับ เนี่ยจะมีน้ำตรงนี้นะเพื่อนๆ มันก็จะไหลลงเนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยเป็นร่องลงไปนะครับเพื่อนๆ เนี่ยข้างบนนะครับที่ผมถ่ายลงมานะ เนี่ยมันก็จะมาทะลุตรงนี้นะเนี่ยเพื่อนๆนี่นะครับทะลุตรงนี้นะมาตรงนี้นะ นี่ สำรวจนะครับป่าเขาลำเนาไพร ว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นร่องลงไปนะเพื่อน เนี่ย เป็นร่องเป็นหลืบ เป็นโพรงนะครับ เป็นโพรงลงมาตรงนี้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  นี่เป็นโพรงตัวนี้มาตรงนี้สุดท้ายแล้วก็ มาไหลลง ตรงนี้ เนี่ยไหลลงตรงนี้ขึ้นไปข้างนี้ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นนะ เป็นปากถ้ำลงไปนะเพื่อนๆ เดี๋ยวสำรวจดูข้างบนหน่อยนะครับว่าจะมีอะไรตรงนี้เป็นสมุนไพรนะ ว่านฤาษีเนาะ เป็นปล่องรูถ้ำลงไปเนาะตรงเนี้ย ก็จะเป็นโพรงลงไปข้างล่างนะแต่ เดี๋ยวจะลองไปสำรวจดู สักนิดหน่อยนะ ตรงนู้นก็จะใช่เนาะไปตรงนู้นนะครับ เนี่ยตรงนี้ นู่น นะครับ ก็จะเป็นร่องแตกลงมาฝั่งนู้น มาตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผม ขออนุญาตลงไปสำรวจข้างล่างว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ วันนี้พามาสำรวจเพิงหินเพิงถ้ำเนาะ มันก็จะเป็นถ้ำลึกลงไปนะเป็นถ้ำน้ำลอดนะครับเนี่ยเป็นโพรงเข้าไปนะ ผมไม่กล้าเข้าไปข้างในก็จะถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับ เป็นโพรงเนาะ น้ำก็จะลอดลงไปข้างล่างนะเพื่อนๆ โอ้ เนี่ยน้ำก็จะไหลลงไปตรงนี้นะเนี่ย นี่นะครับนะไหลลงไปตรงนี้เนาะ มาตรงนี้นะครับนะพอดีผมลงมานะ ตัวนี้ก็จะเป็นร่องหินแตกนะ ถ่ายข้างบนให้ดูก่อนนะเดี๋ยวค่อยนะครับไปสำรวจดูข้างล่างนะว่าจะมีอะไรบ้างนะ ข้างล่างก็จะเป็นถ้ำลอดขึ้นไปเนาะนู่น ไปนู่นนะครับนะ ตรงนี้ก็จะลอดลงไปนู่นเนาะ ก็มาถ่ายให้ดูซะก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยลงไปเนาะ อันนี้เป็นต้นเทียนนะครับเทียนนกแก้วเยอะเลย ตอนนี้ก็จะเป็นเพิงหินลงไปข้างล่าง พาชมบรรยากาศนะครับลงเนาะ ผาลอดนะ ชมถ้ำลอดนะชม ลากไทรเนาะเป็นถ้ำลากไทรนะครับเป็นเพิงนะครับเป็นรอยหินแยกหินแตกเนาะ พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ชมธรรมชาติสวยๆเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ก็จะเป็นร่องหินแตกนะ ตรงนี้ที่ผมเดินมานะก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย เป็นรากไทรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชะง่อนผาหินเนาะ พามาสำรวจนะครับเนาะว่าจะมีอะไรบ้างข้างล่างข้างหน้า ก็จะเป็นเถาวัลย์เครือเนาะก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็นทางน้ำนะฝนตกมาก็จะเป็นน้ำลงไปเนาะ ส่วนมากก็จะมีนายพรานมายิงหนูหวายนะครับเพื่อนๆ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำลอดเข้าไปนะ เข้าไปลึกอยู่นะครับเนี่ย นะเป็นถ้ำลอดเข้าไปไม่กล้าไปดูนะ ลอดไปได้นะ ครับก็จะเป็นลอดมีหินเข้าไป เป็นทางน้ำนะ ก็จะลอดเข้าไปประมาณ20-30 เมตรนะขึ้นไปฝั่งข้างบนนะ แต่ไม่กล้าลอดนะครับ นะก็จะประมาณนี้นะเนี่ยนะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับเนาะ มีเถาวัลย์เครือนะครับ เอาทางที่เดินมานะก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างสิว่ามีอะไรบ้าง เป็นชะง่อนผาหินนะ ไม้หล่นลงไปนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นทางน้ำตกเนาะ กับน้ำตกไหลลงมานะเดี๋ยวพาไปสำรวจนะ ตัวนี้เป็นนะครับเจ้าก้อนผาหิน โอ้เป็นหน้าผาลงมานะครับเนี่ย อันนี้เป็นเทิบนะครับเนี่ย เนาะเป็นเทิบหินแตกหินถล่มลงมานะครับ ได้เวลากลับแล้วเนาะ กลับไปข้างบนนะครับไม่ได้ว่ากลับบ้านนะ ตัวนี้เป็นนะครับทางน้ำตกไหลลงมายังไม่มีน้ำนะเพื่อนๆเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นสมุนไพรนะเนี่ยนะ โอเคครับ